แฟนๆฟิน แอฟเปิดใจคุยนนกุลมาได้ปีกว่าแล้วสำหรับแอฟทักษอรกับนนกุลชานนท์ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์จะชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ ที่ก่อนหน้านี้นนกุลออกมายอมรับว่ากำลังคุยกันอยู่กับแอฟ อีกทั้งยังเผยอีกว่าถ้าขยับสถานะเป็นแฟนเมื่อไหร่คำว่าภรรยาติดจรวดแน่นอน ล่าสุดเมื่อวาน ยี่สิบสอง พฤศจิกายน แอฟมาร่วมงาน Paragon The Lux Hall Opening Celebration หลังจากจบงานเลยเปิดใจกับสื่อ ความรักเป็นไงบ้าง แฮปปี้ดี ใช่ค่ะ คุยกัน จริงๆ คุยกันมาเรื่อยๆ เริ่มจากการเป็นเพื่อนร่วมงาน ตอนแรกเริ่มจากเรื่องงาน acting เป็นเรื่องปกติ จนเวลาผ่านไปเรื่อยๆ ปีกว่า ทำให้เราได้แลกเปลี่ยนมุมมองเรื่องอื่นๆ นนท์ประทับใจที่เราส่งของขวัญให้ตอนป่วย ไม่อยากบอกเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ใครป่วยก็ส่งหมด ที่จริงเป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว โมเมนต์ที่เราประทับใจมากๆจริงๆ ช่วงงานศพ รู้สึกจริงๆ ว่าเขาเป็นห่วงเรา ทางนนท์เองก็เป็นคนที่ออกตัวเสมอว่าชัดเจน เป็นคนที่ออกตัวว่าเขามีความคิดชัดเจนมาก ยอมรับว่าคุยกันมาในระดับหนึ่ง เขาจะบอกนะว่าคุยกัน แต่ไม่คิดว่าจะชัดเจนขนาดนี้ เขาให้สัมภาษณ์ว่าถ้าเราตอบตกลงเดินหน้าต่อเลย เชื่อว่าใครฟังคงยิ้มแบบแอฟ ความรู้สึกจริงๆ คือรู้สึกให้เกียรติ กับความรู้สึกที่หลายคนเป็นห่วง ไม่คิดเลยคงไม่ได้ รับรู้และขอบคุณที่ทุกคนเป็นห่วง สบายใจมากขึ้น ขอบคุณความเป็นคนชัดเจนของเขา ที่ยืนยันว่าเขาจะเป็นคนขอพูดเอง ไม่ได้รู้สึกแปลกใจ ชัดเจนและเป็นสุภาพบุรุษ โอ้ยฟินไม่ไหวที่แท้ทั้งคู่ก็คุยกันมาเป็นปีกว่าแล้วค่ะ เอาเป็นว่าเรามารอลุ้นกันนะคะว่าแอฟนนกุลนั้นจะขยับสถานะจากคนคุยไปใช้คำว่าแฟนเมื่อไหร่